ครับผมสวัสดีครับพบกับพี่เดชเช่นเคยนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชมกับหัวเป่า Mr.yang NO.1 นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ถูกส่งมา50ชุดนะครับแล้วก็มอบให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับที่เป็นช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือวันนี้พี่เดชมีโอกาสแวะเข้ามาที่ YB นะครับก็เลยจะถือโอกาส รีวิวเล็กๆน้อยๆวิธีการใช้งานนะครับเบื้องต้นนะครับแล้วก็ การทำงานดูว่า number one จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับมาชมกันใกล้ๆนะครับสำหรับในตัวกล่องนะครับที่มากับตัวเครื่องนะครับก็จะมีปลายหัวนะครับ1 2 3 4นะครับ4รูปแบบนะครับ4รูปแบบที่ให้พร้อมกับ ตัวปลายหัวเนี่ยเป็นแบบใหม่นะครับคือเป็นคลิปล็อกแบบนี้นะครับก็คือแค่ดันเข้าไปก็อยู่แล้วนะครับง่ายๆผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยถ้าใช้กับปลายโค้งของ YCS ที่ออกมาใหม่เนี่ยน่าจะดีนะครับก็มีปลายหัวมาให้4ไซส์นะครับมีสายไฟนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะครับแล้วก็ปลายหัวเป่าเป็นแบบนี้ คืองามจริงๆผมเห็นแล้วงามมากงามตรงที่ว่าเขาเรียกว่าลมควันลมดำนี่ลมดำแบบนี้นะครับแล้วก็มีสลัก Mr.yang ไว้ตรงนี้นะครับสำหรับปลายรู้สึกว่าจับแล้วก็กระชับนะครับถนัดมือดีนะครับสำหรับตัวปลายด้ามนะครับลักษณะแบบนี้นะครับมาดูอีกอันหนึ่งนะครับคือตัวแท่นนะครับแท่นตัวนี้เนี่ยรอบนี้เนี่ยนะครับทาง Mr.yang เนี่ยจัดมาให้อยู่ในชุดตัวหัวเป่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแท่นเนี่ยสามารถปรับระดับได้ไม่ว่าจะเป็นปรับระดับความสูงความต่ำตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับเอียงนะครับไม่ว่าจะเป็นโยหน้าโยหลังนะครับตรงนี้ได้เลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถใส่หัวแบบนี้ได้ นะครับก็คือใส่ตัวไปหัวสำรองเอาไว้ตรงนี้ได้เวลาที่เราจะเปลี่ยนหัวเราไม่ต้องปิดเครื่องนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราจะถอดก็สามารถถอดตรงนี้ได้เลยนะจริงๆแล้วมีรูยึดน็อตให้นะครับถ้าเกิดว่าท่านที่มีโต๊ะก็สามารถยึดน็อตตายตัวได้แต่เขาไม่ได้แถมน็อตนะครับ Mr.yang นะครับนี่ครับดูความใส่ใจของเขาแถมเป็นกาวสองหน้ามาให้แบบนี้นะครับอันนี้เรามาดูแล้วในชุดของตัวนะครับในกล่องนะครับ YCS Mr.yang NO.1 มีอะไรมาให้บ้างนะครับครบแล้วเดี๋ยวเราไปดูการตั้งเครื่องแล้วเราไปดูว่าเวลายกวาง IC เป็นอย่างไรนะครับบอกก่อนนะครับตัวนี้นะครับปลายเป็นลักษณะ ลมวนแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูลมวนของ YCS หรือว่าของ Mr.yang เนี่ยมันวนแบบไหนนะครับแล้วก็จะต้องปรับลมเท่าไหร่ปรับความร้อนเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมคราวนี้เรามาดูนะครับตอนนี้ก็นะครับตั้งหัวเป่าแล้วเรียบร้อยนะครับปลายหัวอยู่นะครับปลายหัวอยู่ที่นี่นะครับใส่ปลายพี่เดชใส่ปลายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับใส่ปลายเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ก่อนที่เราจะไปทดลองใช้นะครับเดี๋ยวพี่เดชจะสลับหน้าจอนะครับไปที่ ตัว หน้าตัวเครื่องก่อนนะครับว่าหน้าตัวเครื่องเนี่ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับจอนี้พี่เดชจ่อแล้วจ่อกล้องไว้เรียบร้อยแล้วดูว่าหน้าตัวเครื่องเนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปอธิบายให้ฟังนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายตรงนี้นะครับด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็คือปรับเลื่อนขึ้นนะครับสำหรับความร้อนนะครับว่าเราต้องการความร้อนเท่าไหร่นะครับปรับเลื่อนลงสำหรับความร้อนว่าต้องการความร้อนเท่าลดลงเท่าไหร่นะครับดูตัวเลขนะครับดูตัวเลขเนี่ยตรงนี้ ถือว่าสวยมาก <laughs> ถือว่าสวยมากนะครับเป็นตัวหนังสือแบบฟอนต์แบบเอียงๆนะครับเท่มากนะครับดูแรงเลยทีเดียวเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับ ต่อมานะครับด้านขวาตรงนี้นะครับด้านขวาตรงนี้เป็นการปรับขึ้นลงของตัวลมนะครับมีทั้งตัวเลขบอกแล้วก็มีขีดตรงนี้บอกนะครับอ่ะทีนี้มาดูปุ่มต่อไปปุ่มนี้เปิดปิดนะครับรู้อยู่แล้วปุ่มนี้เปิดปิดรู้อยู่แล้วนะครับต่อมา USB ตรงนี้เนี่ยตัวนี้ไม่ได้ต่อออกจอนะครับแต่ตัว USB ตัวนี้เนี่ยเอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์ใส่เป็นตัว USB Type C นะครับแล้วก็ ผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับแล้วก็สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวนี้ได้นะครับที่อาจารย์ไม้เคยอัปเดตเฟิร์มแวร์ สำหรับ R1 Pro ให้เราดูนะครับนะฮะตัวนี้เป็นตัวเช็คตัวนี้เราไม่ต้องใช้ <laughs> ตัวนี้ไว้ตั้งค่าของเขาปล่อยไว้เราไม่ต้องยุ่งต่อมาเรามาดูปุ่มนะครับตรงนี้หลายๆท่านอาจจะมองแล้วมันแบบแปลกๆตานิดนึงนะครับมองแล้วมันแปลกๆตานิดนึงค่อยๆดูไปตรงนี้ถ้ามีลูกศรแบบนี้เท่ากับย้อนกลับหรือ Channel 1 ถ้าผมกดตัวนี้ปุ๊บ ตัวหัวเป่านะครับกดหนึ่งทีตัวหัวเป่าเนี่ยความร้อนแล้วก็ลมจะมาอยู่ที่ Channel 1 ที่เราตั้งค่าไว้นั่นคือ100กับ90นะครับตัวที่2นะครับไม่มีการย้อนกลับถ้ากดตัวที่2ก็คือ Channel ที่2นะครับนั่นคือความร้อน150ลม100นะครับ Channel ที่3เนี่ยจะเป็นการปรับเลื่อนไปทางซ้ายด้วยนะครับเป็นการปรับเลื่อนไปทางซ้ายด้วยแล้วก็เป็นการเลือกค่าไปที่ Channel ที่3นั่นคือ200แล้วก็110นะครับ Channel ที่4นะครับเป็นการปรับโหมดปุ่มนี้สามารถในโหมดที่เป็นเมนูสามารถเลื่อนขึ้นได้นะครับแล้วก็เป็น Channel ที่4แบบนี้250ถึง200นะครับตามมาตรฐานอันนี้คือมาตรฐานที่เขาตั้งมาให้นะครับ Channel ที่5นะครับก็คือ300กับ130 300กับ130นะครับ300กับ130 Channel ที่6นะครับก็คือ350กับ400กับ140นะครับแล้วก็ไปทาง เลื่อนไปทางซ้ายคราวนี้นะครับตรงชุดนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับหน้าเมนูไม่งงนะครับไม่งงนะครับมันเป็นปุ่มเดียวทำงาน2อย่าง ในคนละ seg ของเมนูต่อมานะครับตัวนี้เป็นรูปเฟืองแล้วก็เป็นรูปเครื่องหมายถูกก็คือถูกต้องหรือว่าเลือกนะครับหรือว่าโอเคนะฮะ รูปเฟือง แน่นอนครับเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า คราวนี้เราจะเห็นแล้วว่านะครับเราจะต้องใช้เห็นไหมครับลูกศรตัวนี้นะครับเป็นการเลื่อนนะครับเลื่อนว่าเราจะเลือกไปที่เมนูอะไรอันดับแรกตอนนี้เป็นจงเหวิน <laughs> ภาษาจีนอยู่เราต้องเปลี่ยนเป็นอิงเหวินก่อนนะครับภาษาจีนภาษา อังกฤษก่อนนะครับพอเรากดไปที่ตรงนี้ปุ๊บกดตรงนี้อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับมามันเท่จริงๆมีภาษาจีนนะ มีอาหรับนะครับอันนี้อะไรไม่รู้นะไม่แน่ใจไม่รู้ละเอาอังกฤษเนี่ยแหละถูกสุดนะครับแล้วก็กดที่ตรงนี้เห็นไหมครับก็จะเป็นเครื่องหมายถูกเลือกตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้ว โอเค เลือกภาษาเสร็จเมนูที่2คือ sleep and well นะครับ y หรือคือลมลองเข้าไปดูครับนี่นะครับ sleep y ก็คือเวลาที่เรายกหัวเป่าขึ้นนะครับแล้ววางลงนะครับตรงนี้จะให้ใช้ลมเท่าไหร่ ตรงนี้จะให้ใช้ลมเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ปรับไปที่200 200ก็เป็นการไล่ลมโบลมออกจากไส้ ก็ถือว่าเร็วเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ200ปุ๊บหยุดแล้วนะครับโอเคนะครับตัวต่อมาเลื่อนมานะครับอุณหภูมิเราจะดูอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสหรือองศาฟาเรนไฮต์นะครับส่วนใหญ่ก็องศาเซลเซียสแน่นอนเราไม่ฟาเรนไฮต์นะครับก็อันนี้ก็เข้ามาดูนิดนึงว่ามันตั้งเป็นอะไรโอเคเลือกเป็นเซลเซียสนะครับเลือกเป็นเซลเซียสต่อมาเสียงรำคาญเหลือเกินเสียงตุ๊ดตุ๊ดติ๊ดติ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะครับก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ off ได้แต่พี่เดชชอบมันเท่ดีนะเลือก on นะครับพยายามต่อไปนะครับ calibration นะครับ calibration เนี่ยคือการ calibrate นะครับ ลมนะครับแล้วก็ ความร้อนนะครับเดี๋ยวนี้ไว้ว่างๆเรามาดูกันเพราะว่าพี่เดชกะว่าจะทำคลิป calibrate ในชุดของหัวเป่าของ YCS เนี่ยทั้งหมดเลยแต่ตอนนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับตรงนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็เขาเพิ่งทำมาเพราะฉะนั้นความร้อนกับลมตรงนี้ก็พี่เดชยังไม่ยุ่งนะครับปล่อยไว้ก่อนRest mode นะครับ rest mode นะครับเข้าไปดูอันนี้น่าสนใจเหมือน รถ BM แล้วกัน <laughs> BM Benz อะไรอย่างเงี้ยรุ่นที่เป็นแพงมันจะมีแบบโหมดในการขับเคลื่อนนะครับโหมดในการทำงานเนี่ยนะครับก็ถ้าเราต้องการ Rest mode นะครับ One don't sleep นะครับก็คือ rest mode เนี่ยคือโหมดที่ไม่มีการ หยุดพักนะครับก็คือเป่าตลอดร้อนตลอดนะนั่นคือนะครับ rest mode ถ้าเรา on ปั๊บเท่ากับว่าเวลาวางแล้วมันจะไม่ตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยใครใช้หัวเป่าแล้วเผลอไปกดเมนูนี้ on ขึ้นมาแล้วไม่ต้องทักมาถามพี่เดชนะว่าเอ๊ะทำไมวางหัวเป่าแล้วมันไม่ตัดเพราะว่ามันจะร้อนตลอดนั่นคือโหมดของการแข่งนะครับอ่ะโอเคอันนี้ออกไปนะครับต่อมานะครับก็มีวิดีโอสาธิตการทำงานแต่ว่าไม่ได้ฉายอยู่บนจอนี้นะครับให้ท่านขาย QR code ไปแล้วก็ไปดูโอเคนะครับ about นะครับ about ก็คือ ตอนนี้ตัวเครื่องเวอร์ชันอะไรนะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาว่าเครื่องของเราในเวอร์ชันอะไรล่าสุดไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ล่าสุดเราก็ดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่มาแล้วก็มาเสียบช่องตรงนี้นะครับเพื่อทำการอัปเดตเวอร์ชันใหม่แค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองนะครับ นะการทำงานก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนูต่างๆนะครับของตัวเครื่องนะครับที่ใช้งานเมนูนี้ก็ย้อนกลับ เมนูนี้ย้อนกลับปุ๊บเข้ามาที่หน้าปกติ เดี๋ยวเรามา ไปต่อกันกับการลองยกวาง IC ซึ่งพี่เดชไม่ได้ทำมานานแล้ว <laughs> แต่วันนี้มันคันไม้คันมือเห็นหัวเป่าแล้วมันน่าใช้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าการทำงานเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ปรับความร้อน มันดีแค่ไหนนะครับก็นะฮะออกตัวไว้ก่อนว่าไม่ได้ทำมานานแล้วแต่เดี๋ยวจะลองดูกับหัวเป่าตัว Mr.yang NO.1 ไปชมกันต่อครับ ครับผมมาต่อกันครับเดี๋ยวเรามาดูตอนตรงนี้เนี่ยตอนนี้พี่เดชตั้งกล้องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวหัวเป่านะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ความร้อน พี่เดชอยากจะตอนนี้สูงสุดตามสเปคของเขาเนี่ยมันมาที่นะครับ350เดี๋ยวพี่เดชจะขอเพิ่มนิดนึงนะครับขอเพิ่มเป็น สัก420ลองดูก่อน แม่ตอบสนองนี่ไวมาก นะ ขอเพิ่มเป็น420นะครับ โอเคฮะลม ดูเหมือนจะเยอะไปนะขอสัก60เดี๋ยวลองดูพี่เด็กขอเซตไว้ที่ Channel 1นะครับเวลาเราจะเซต Channel นะครับเมื่อเราตั้งความร้อนแล้วเรียบร้อยนะครับเวลาจะเลือก Channel เราก็กดถ้า Channel ที่เราต้องการกดค้างไว้เงี้ย อันนี้ผมอยู่ที่ Channel 1 เพราะนั้น Channel 1 ของผมเป็น 420 นะครับแล้วก็ลม 60เดี๋ยวลองก่อนนะครับว่าตรงนี้จะเป็นยังไง โอเคนะครับตัวนี้นะครับตัวแท่นนะครับก็อย่างที่บอกนะครับยกขึ้นนะครับวางตัดนะครับแล้วก็สามารถถอดเปลี่ยนหัวได้นะครับด้วยตรงนี้นะครับด้านนี้โอเคจะเห็นเห็นอย่างนี้นะเวลาดึงหัวออกเราก็ถอดหัวตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เวลาใส่ก็สามารถมาใช้แท่นตรงนี้เนี่ยกดเข้าไปได้แน่นๆนะครับโอเคนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับก็ปรับที่เวลาที่ไล่ลมออกนะครับใช้ลม200นะครับเราก็จะเห็นว่าการทำงานของตัวหัวเป่าเนี่ยนะครับความร้อนก็ถูกไล่ออกนะฮะแล้วก็ลมที่เวลาที่โบนะครับความร้อนออกจากปลายหัวเนี่ยนะครับเมื่อเราวางหัวเป่าลงที่แท่นเนี่ยใช้ลมประมาณ200ก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับทำให้จากอุณหภูมิ400เนี่ยเหลือ อุณหภูมิประมาณ100 101นะครับแล้วก็จะตัดเนี่ยก็ใช้เวลาไม่ถึง30 วินาทีนะครับโอเคนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะฮะก็เดี๋ยวพี่เดชจะลองนะครับในส่วนของนะครับซ็อกเก็ตต่างๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ย เราเมื่อกี้พี่เดชตอนคลิปแรกพี่เดชให้ดูแล้วว่ามันเป็นลักษณะหัวเป่าแบบลมวนนะครับลมวนเพราะนั้นเนี่ยลมวนเนี่ยนะครับก็จะลองเป่าที่ตัวซ็อกเก็ตดูนะครับถ้าเราลองเป่าที่ตัวซ็อกเก็ตดูนะครับเราจะเห็นว่านะครับ โอเคนะครับตอนนี้พี่เดชเป่าอยู่ที่ตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราเป่าไปที่ตัวซ็อกเก็ตเนี่ยนะครับตัวซ็อกเก็ตเนี่ยมันจะไม่ละลายนะฮะตัวซ็อกเก็ตจะไม่ละลายนี่คือหัวเป่าที่เป็นลักษณะของลมวนนะครับมันจะทำให้นะครับ ตัวนี้ไม่ละลายนะครับตัวซ็อกเก็ตไม่ละลายคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูนะครับว่า 420 นะครับลม 80 นะครับจะสามารถนะครับยกนะครับตัวซ็อกเก็ตเนี่ยขึ้นไหม ของ YCS นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าดูจากข้างๆนะครับดูจากข้างๆตอนนี้เนี่ยนะครับ หลุดแล้ว โอ้โห ถือว่าพิ้วเลยจริงๆนะครับ แม่ มันง่ายจริงๆนะครับไวมากไวมากเนี่ยนะครับแล้วก็ดูตัวซ็อกเก็ตนะครับ ไม่มีบิดแตกหรือเสียหายเลยนะครับอันนี้ 420 อันนี้ไม่ได้ลอง <laughs> ไม่ได้ลองก่อนคือเดาๆเอานะครับจากที่เคยใช้งาน ก่อนหน้านี้นะครับเป็นยี่ห้ออื่นนะครับอันนี้คือเดาๆเอาแล้วก็ลองดูนะครับเดี๋ยวลองอีกสักอันหนึ่งนะครับยังไม่ได้ใส่ฟักเลยใช้ฟักเก่าอยู่ไม่อันนี้ไม่แน่ใจว่าใครมาวางไว้นะครับเดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูอีกซ็อกเก็ตหนึ่งนะครับ โอเคต่อเนื่องเลยนะครับเมื่อกี้วางแล้วยังไม่ตัดเลย ยกขึ้นเลยทำความร้อนเลย นะครับ แม่เสียงลมนี่มันโอ้โหเร้าใจมากนะครับเหมือนขับรถสปอร์ตนะครับเหมือนขับรถสปอร์ตนะครับอันนี้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองซ็อกเก็ตตัวนี้สังเกตง่ายๆนะครับตะกั่วเงาแล้ว โอ้โหนะครับเป็นไงครับ นะครับนี่คือลมวนของ YCS ครับ ลมวนของ YCS ที่สามารถยกซ็อกเก็ตออกนะครับโดยที่ซ็อกเก็ตเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะครับไม่เป็นอะไรเลยนะครับไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็เดี๋ยวคราวนี้นะครับเดี๋ยวจะมาลองดูในส่วนของนะครับในส่วนของตัวIC บ้าง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ IC โอ้ยกง่ายยกง่ายยกง่ายจริงๆนะครับผมแม่รู้สึกชอบ <laughs> รู้สึกชอบนะครับรู้สึกชอบส่วนตัวนะครับรู้สึกชอบ มาดู IC กันนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสลับดูก็ผมว่า IC ผมจะลอง ลองใช้แบบเดิมดูก่อนนะครับลองใช้แบบเดิมดูก่อนคือบางคนแบบขี้เกียจปรับเนาะขี้เกียจปรับขี้เกียจอะไรนะครับเดี๋ยวลองใช้แบบเดิมดูก่อนนะครับเดี๋ยวลองใช้แบบเดิมดูก่อน โอเคนะครับเอา ไปครับตอนนี้ก็ตั้งไว้ที่ IC นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับขอใส่ฟักนิดนึง เริ่มนี้ก่อนแล้วกัน ไล่จากขวาไปซ้ายเพราะว่าวันนี้เราทำงานมือขวานะครับ นะฮะตัวเม็ดดำก่อนนะครับ แน่จริงๆผมน่าจะไปเอา ตัวปลายโค้งมานะถ้าทางใจยกง่ายกว่านี้เยอะ นะครับเรียบร้อยแป๊บเดียวเองนะครับหลุดแล้วนะครับตัวนี้หนึ่งตัวตัวแรกนะครับง่ายๆชิวๆวางตัด ถือว่าเร็วนะครับถือว่าร้อนเร็วนะครับแล้วก็ร้อนดีนะครับถือว่าร้อนเร็วแล้วก็ร้อนดีถือว่าอันนี้ส่งฝีมือเก่ายังมีอยู่ <laughs> ยังพอยกได้นะครับยังพอยกได้ ยังพอยก IC ได้อยู่ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราดูเม็ดกระจกเม็ดนี้เม็ดต่อไปนะครับลองดูต่อเนื่องเลยครับ ครับโหมันไวจริงๆนะครับเมื่อกี้ มีขยับนิดนึงนะครับขอแต่งนิดนึง ขอแต่งนิดนึง ขอแต่งข้างๆนิดนึงโอเค นะครับต่อเนื่องอีกเม็ดนึงนะครับ เม็ดนี้ยากหน่อยมืออย่าสั่นมืออย่าสั่น <laughs> โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ แต่งข้างๆนิดนึงโอเคขยับ โอเคนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวขอ เติมตรงนี้นึง เซตหาที่ขยับให้เข้าที่นิดนึงนะครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับสวยงาม ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับการยกวางนะครับแล้วก็นะครับการทำซ็อกเก็ตนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นปลายแบบลมวนนะครับที่สามารถยกซ็อกเก็ตโดยที่ซ็อกเก็ตไม่ละลายแต่ก็สามารถยก IC ได้นะครับในเวลาฉับไวตอนนี้ผมไม่ได้เซตค่าอื่นเลยนะ420 60ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ YC หัวเป่าของ Mr.yang นะครับ number one ตัวนี้นะครับ YCS Mr.yang number one นะครับตัวนี้นะครับก็ท่านที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่หาดใหญ่ที่ Mr.yang นะครับ ส่งมามอบให้นะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับสู้ภัยน้ำท่วมท่านก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับจะซื้อที่ผมก็ได้หรือซื้อที่ YB ก็ได้วันนี้แอบ <laughs> มารีวิวของเขานะครับโอเคนะครับก็ราคาผมไม่แน่ใจนะครับตัวนี้นะครับก็รีวิวก่อนนะครับเรื่องราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันถือว่าดีเลยถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็การเซตการตั้งค่าอะไรเนี่ยก็ถือว่าง่ายนะครับถือว่าง่ายแล้วก็ อารมณ์ผมว่าอารมณ์เหมือนขับรถสปอร์ตนะมันแรงดี <laughs> โอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อนของคุณทุกท่านขอบคุณครับสวัสดีครับ